แค่นี้เอง ครับพยายามโยนให้ เนียนนะ
There's not five though.
ป่ะหนึ่งคนครับหนึ่งคนขึ้นไปเลยครับตัวแทนตัวแทนตัวแทนหนึ่งคนตัวแทนหนึ่งคน
ใครใครจะไอ้นี่ก่อนเป่ายิงฉุบ
แล้วเป่ายิงฉุบกันเองเป่ายิงฉุบกันเอง
นิกเอางี้ดีกว่า you throw mine I'll throw yours
โอเค โอเคป่ะ
เดี๋ยวก่อนชนะนี่คืออะไรนะ
อ่ะทุกคนอยู่นี่ครับ
ก่อนไปเลย
มามาอย่างนี้ต้องดู ทั้งสามนะพี่
อย่ายืนตรงนั้นดิเดี๋ยวตกหัว
มาตรงนี้ตรงนี้จะได้เห็นมันลงด้วยไง
ไม่เป็นไรอะ
Shake like you gotta do it.
ให้มันชื้นลงมาก่อน โหร้อนมากอะ
โอเคนะครับ
โอ้ยร้อน
ทุกท่านพร้อมยังครับอันนี้ทีมพี่ทิพย์นะครับพี่ทิพย์ พร้อมยังครับพี่
พอแล้วครับเฮ้ย
พร้อมยัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยมันไกลมากเลยอ่ะ
เห็นถ้วย เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าโอเคโอเคโอเค
No, Elijah, don't move.
ก็เหมือนเดิมเลยเนาะ
ยิ่งไปใหญ่เลยน้อง
พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ไอ้ยาไอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับอีกทีมแล้วอีกทีมอีกทีม ครับเคสพร้อมยังครับ
Ours gonna fail.
พร้อมยังพร้อม ยัง
Ours gonna fail.
เฮ้ย
พร้อมยัง
กองอ่ะ
พร้อมยังครับ
ค่ะ
หนึ่ง สองสาม โอ้โห
อย่างแรงอย่างแรงเสียงนี่อย่างแรง
โอเคป่ะ พิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์การพิสูจน์ไข่กันเร็ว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 
อ๋ออาร์โฟ
เรียบร้อยแล้ว ลมลม
เราไม่มีทางปาหัวคนก็ไม่แตก
อ้าว
ไม่เห็นเหรอเนี่ยยกมาอยู่เนี่ย
พี่รางวัล ไหนกลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ยนะครับ
นี่ไม่มีน้ำออกมานะ
ต้องดูต้องดูกลุ่มนี้ทำไมครับ
แกะออก
ต้องแกะออก
โอ้ยมันอาจจะเป็นน้ำตาก็ได้
โอ้ยน้ำตาตลก
ไม่แตก
ไม่รู้
ไม่รู้ ลองลองไปแกะดูด้านในดิ
แตกก็ไม่ไหลออกมา